ชีวิตวัยเด็กของพี่อุ๊บเนี่ยขอเป็นช่วงประถมเลยตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกเนี่ยพี่เติบโตมาในพื้นฐานครอบครัวยังไงพี่
ในคุกพ่อฉันจับเบี่ยงไปในคุกแล้วก็ฉันก็ไปจับอีจูนักโทษเล่นเพลินฉันนึกว่านมฉันก็ดูดมันทุกวันทุกวันแล้วก็เลยติดเป็นอย่างนี้เลย
นี่ป หนึ่งป หกนะ
ตอนเด็กๆอ่ะ
ประถมอะนะ
เออก็
แล้วพี่ไปอยู่ในคุก
ก็พ่อพัสดีเรือนจำ
อ๋อแล้วพี่เข้าไปเล่นในนั้นได้เหรอ
พ่อก็ไม่มีคนเลี้ยงพ่อแล้วก็จับให้นักโทษเลี้ยงอ่ะพัสดีเขามีสิทธิพิเศษอยู่แล้วนักโทษจะกลัวก็สามารถเข้าออกได้โดยสะดวก
ครับ อันนี้ประถมเลยนะ
เออตั้งแต่เด็ก
อ๋อแล้วตอนนั้นเรียนที่ไหนยังไงการเรียนดีไหมฮะ
ๆเรียนสุโขทัยนี่เอายังไง
เอาแล้วครับถามแล้ว ก็ไอ้ชักว่าวเมื่อกี้เรา เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ไม่ไม่เปิดอะไรเลยมันก็ต้องนำร่องก่อนเปิดก่อนสิคะ
นี่ เดี๋ยวผมตัดตรงดีๆออกเอาตรงชักว่าวลง
เหรอ
ไอ้ตรงดีๆตัดทิ้งหมดเอาตรงที่บอกชักว่าวเย็นแล้วลงอ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ่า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  มันเธอก็เปิดนำไปนะนำมาถึงเอาเลยฉันก็บอก
อ่า action นะ action พี่ก็ดีหน่อยพี่ก็ดี action
ตายแล้วนี่เธอเอาผู้หญิงเธอไม่ไม่ไม่ลุกไม่ไซไม่เล้าโลมเลยเธอสอดใส่เลยเหรอ
เอา action action
เออ
action ครับ
ครับ
ชีวิตในวัยเด็กของพี่อุ๊บเนี่ยนะ ชีวิตในวัยเด็กของพี่อุ๊บเนี่ยเอาตั้งแต่ประถมก่อนนะพี่นะตั้งแต่ป
ครับ
หนึ่งถึงป หก อยากจะรู้ว่าพื้นฐานครอบครัวพี่เนี่ยเติบโตมายังไงครับ
ครับอ่าคุณพ่อเป็นพัสดีเรือนจำนะครับอ่าตอนนั้นอยู่สุโขทัยตอนเด็กๆก็คงจะอ่ามีพี่สาวสองคนนะครับตัวเองเป็นคนเล็กนะครับตอนเด็กก็ไม่มีใครเลี้ยงอ่ะพ่อก็เลยจับเหวี่ยงไปในคุกให้นักโทษเลี้ยงใช่ไหมนี่นักโทษก็จับอ่าพี่แต่งเป็นตุ๊กตงตุ๊กตาใส่กระโปรงกระโปรงแล้วก็ให้จับอวัยวะเพศเขาดิฉันก็โอ้โหจับทุกวันเมามันติดเลยแล้วก็นึกว่านมเนี่ยก็ดูด
ครับ อืม
ก็เพลินไปเลย
อืม
มันก็มีส่วนอาจจะทำให้ชีวิตเป็นแบบนี้ก็ดีฮะชอบชอบ
อ๋อเหรอ
<laughs> เกิดความชอบแล้วอยากเข้าทุกวันเลยติดใจบอกคือถ้าพ่อไม่เอาไปให้นักโทษเลี้ยงก็จะร้องร้องไห้แล้วก็บอกพ่อพาไปพ่อไม่รู้เรื่องอะไรพ่อก็พาไปมันก็เลยอาจจะได้อาจจะทำให้เราเป็นแบบนี้แต่ก็ไม่ได้โทษใครนะโทษตัวเองเพราะว่าเราเกิดมา บางทีเราเลือกเกิดไม่ได้เลือกที่จะเป็นไม่ได้แต่เราเลือกที่จะทำดีในสังคมได้คือเป็นคนที่ มีอ่าอะไรคติพจน์ประจำใจแบบนี้นะครับ
ครับก็เป็น
ตอนชีวิตเด็กๆฮะแล้วก็
ชีวิตวัยเด็กอันนี้ช่วงประถมนะ
ย้ายไปย้ายมาตัวเองก็เป็นคนที่เรียนดีนะครับแต่ตัวเองชอบแบบ แหกแหกกฎไปอยู่คนนั้นทีคนนี้ทีคือชีวิตมันมีสีสันนะฮะได้เจออะไรใหม่ๆนะก็ไม่ได้ค่อยอยู่กับพ่อแม่เท่าไหร่ไปพ่อแม่เลิกกันด้วยเราก็มีแม่เลี้ยงก็จะไปอยู่กับป้ากับลุงกับน้ากับอากับปู่กับย่ากับตากับยายทั่วราชอาณาจักรทั่วเมืองไทยเลยจนมาเรียนช่างกล
อือฮึ ยัง
ยังเลยเหรอฉันสรุปแล้ว
ผมไปทีละคำถาม ผมไปไอ้ที่พี่พูดมาเนี่ยกูจะจบรายการอยู่แล้ว
ยังอุ้ยเรียนช่างกลฉันคุยได้ทั้งวัน
ยัง แม่แม่แม่เดี๋ยวรบกวนเก็บบรรยากาศให้หน่อยนะเป็นภาพนิ่งนะเดี๋ยวลงไปเทป
เอออ่ะมา
ต่อต่อ
ตอนตอนเด็กเหรอ
แล้ว
ยังตอนเด็กเหรอ
อ่า ตอนประถมเนี่ยนะอยากจะทราบว่าพี่อุ๊บเคยแบบเฮ้ยไปเล่นซนและแบบมีวีรกรรมอะไรที่ไปเล่นแผงๆจนทุกวันนี้ยังจำและยังไม่ลืมมีไหม
เออวันนี้แขกรับเชิญของเราอยู่กับคุณนุชครับสวัสดีครับอ่านี่นะครับคุณนุชครับอ่าแนะนำกันนะครับว่ามีกิจการอะไรทำอะไรที่ไหนยังไงลูกกี่คนสามีกี่คนไม่ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
<laughs> เลยเถิดนะครับแนะนำร้านก่อนร้านสวยๆแห่งนี้นะครับ
ค่ะก็ทำร้านอาหารค่ะชื่อร้านอาหารกรีนเลสลอง
ครับ
ก็อยู่ที่ซอยสงประภาสิบสอง
ครับ
ดอนเมืองค่ะ
ครับ
ร้านก็จะมีเอ่อ ครบ จะบอกว่าครบวงจรนะคะ
ว้าว
ก็จะมีมีผับมีเป็นสวนอาหารแล้วก็มีเป็น
อ๋อ
ร้านนั่งชิลๆอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบมากเลยเข้ามาแบบเหมือนอยู่ในรีสอร์ทแรกตกใจอุ้ยตายแล้วมันมีมันมีเนี่ยต้นไม้ต่างๆนานาแล้วมีส้มโอซึ่งมันหายากมากต้นส้มโอมันสามารถขึ้นได้ในกรุงเทพดิฉันไม่เคยเห็นเป็นครั้งแรกเห็นแล้วว้าวว้าวว้าวกินได้ใช่ไหมคุณแม่
ได้ค่ะหวานด้วยค่ะ
ได้อีกนาน สุกไหมอีกนานไหมกว่าจะกินดิฉันจองลูกหนึ่งนะคะ
อีกนานค่ะอีกนาน
<laughs> จองไว้นะให้มันให้มันหัวใหญ่ๆนะคะอ่ามาพูดถึงในส่วนของคนมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องการบรรยากาศนะครับคุณแม่ขายคืออะไรคือคือคือจุดสำคัญจุดหัวใจในการที่คนมาเที่ยวที่นี่นอกจากอาอาหารอร่อยแล้วบรรยากาศคุณแม่แนะนำด้วยบรรยากาศเป็นยังไง
ได้ค่ะได้ ค่ะ ก็จะมีดนตรีสดนะคะดนตรีนี้เราก็จะมีถึงสามส่วนเลยสามที่นะคะในส่วนของเอ่อการ์เด้น
ครับ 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 ครับ
ในส่วนของเอ่อที่เป็นร้านอาหารชิลๆแล้วก็ในส่วนของผับอันนี้ถ้าใครต้องการแบบแรงนิดนึงในรอบดึกก็เข้าไปนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับครับอ่าช่วงที่เหตุการณ์ยังสงบเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับกี่ทุ่ม
เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงประมาณตีหนึ่ง
ว้าวโอ้ไม่ต้องไปไหนนอนอยู่นี่เลยเนาะได้นะจริงๆทำเป็นน่าจะทำเป็นโรงนอนเลยโรงเตรียมเป็นรีสอร์ทนะแต่ได้มันได้นะ
ค่ะ
<laughs> มีไหมไม่โรงพิมพ์อ๋อ
ใช่ ลงพิมพ์
เหรอเก๋ไก๋มากอยู่แถวไหนเนี่ย
ไม่ไม่ อยู่แถวพระรามสอง
พระรามสองตอนนี้ยังอยู่ไหมโรงพิมพ์
ตอนนี้ปิดไปแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะมันเจ๊งเหรอ
มันนานมากแล้วมันหกแล้วก็ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวมันเกิดขึ้นเลยครับไม่ได้เจ๊งนะครับเพราะว่าเป็นลูกสาวเจ้าของโรงพิมพ์โอโอเคมากนะครับถามจริงๆว่าเข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างไรตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่เอ่อเด็กๆเลยค่ะเจ็ดแปดขวบคือว่าตอนนั้นหนูเป็นพวกแบบอยากรู้อยากลองไปเรียนมาทั้งร้องเพลงรำไทยการแสดงด้วยค่ะ
อืม อืม อืม
ใช่ก็เป็นแบบ
ไม่ไม่ไปเจอครูเออเธอไปหลบที่ไหนมา
เคยเคยเจอผ่านๆเวลาไปงาน
แล้วเคยเคยเรียนไหมยังไม่เคยเรียนเนาะ
ไม่เคย
ครูเคยตัดสินไอ้เนี่ยอ่าไอ้ป๊อกแป๊กรู้จักไหม ตอนนั้นสิบเอ็ดสิบขวบลิซ่า
อ๋อ
ประกวดที่ไรตกรอบหมดแต่งชุดไทยมาหน้าขาวโพลนเป็นผีจีนเลยคือป๊อกแป๊กลิซ่าสมัยก่อนเขาชื่อป๊อกแป๊กประกวดเดี่ยวตกรอบถ้าประกวดทีมเต้นโอเค <laughs> บางทีเขามาทักครูเคยตัดสินเขาครูครูบอกเอ้าครูจำไม่ได้เพราะว่าเวลาประกวดเสร็จครูก็จะถ่ายรูปกับคนได้มงคนตกรอบครูก็เชิดใส่ไม่ถ่าย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะคุยต่อนะครับอ่าเป็นคนที่จริงๆชอบงานอะไรในวงการบันเทิงคะ
หนูชอบมากที่สุดคือการแสดงค่ะ
การแสดง
ใช่
แล้วบทอะไรคะก็เหมือนทาทานะตอนเข้าวงการใหม่ๆทาทาแต่ตอนนี้ไม่เหมือนเออให้ทาทาหนูต้องไปทำตาสองชั้นแล้วก็เออเหมือนหมดเลยเนี่ยตอนนี้แต่ตอนนี้ยังเหมือนนะตอนนี้นางนางใหญ่มากอ่ะชอบการแสดงบทอะไรที่อยากเล่นคะ
อ่าฮะ ไม่มีคนทักอีกแล้ว เอ่อหนูเคยลองเล่นพวกแบบร้ายๆค่ะแล้วก็แบบกวน
ไม่ได้ บทร้ายไม่ได้ต้องบทวัยรุ่นหนูจะเป็นนางร้ายเหรอนางร้ายเป็นไงอ่า
ๆก็เรื่องล่าสุดที่ไปก็ ร้ายๆอยู่
ร้ายแบบไหน
อ่าพูดได้ใช่ไหมคะ
อ่ะ
คือไปสาดน้ำใส่นางเอกนายเอกก่อนนะคะ
เหรอไหนลองลองกรี๊ดให้ครูได้กรี๊ดนะ กรี๊ด แรงอีก <laughs> ยังตายังหัวเราะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคกล้าที่จะทำได้อ๋อบทร้ายบทตบตีแย่งผัวแย่งอะไรกันขนาดใช่ไหม
น่าจะเป็นนางเอกไม่ได้
เหรอรักคนมีสองคนแต่เราของเป็นมือที่สามแซงตบเลยใช่ไหมเออตายแล้วจริงๆอ่ามันเป็นเรื่องการแสดงนะฮะการเป็นดาราเราต้องสามารถที่จะเรียนรู้เป็นได้ทุกอ่าบทบาทนะครับและการเรียนเป็นยังไงครับ
ค่อนข้างดีนะคะ
ค่อนข้างดีเรียนที่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้หนูเรียนอยู่ที่วิทยาลัยพาณิชย์เชตุพนค่ะเป็นเรียนสายอาชีพค่ะ
ครับ สายอาชีพปีไหนครับ
อยู่ปีสองค่ะ
ครับอนาคตนอกจากงานแสดงในวงการบันเทิงที่ชอบแล้วหนูอยากจะทำอะไรนะคะ
หนูอยากทำเกี่ยวกับด้านคอมด้านไอทีอะค่ะ
อืมมีความรู้ความสามารถด้านนี้
ชอบ
ครับครับชอบนะอ่าแล้วมองงานในวงการบันเทิงอย่างไรคะ
นั่นแหละ
งานในวงการบันเทิงหนูมองอย่างไรทุกวันที่เข้ามามันเป็นยังไงมั่งเข้ามาแล้วเป็นยังไงมั่งมีแบ่งพรรคแบ่งพวกเมาส์มอยอิจฉาริษยาอะไรกันประมาณนั้นอืม
หนูว่ามันก็มีเหมือนกันหมดอะค่ะไม่ว่าจะงานวงการบันเทิงหรืออย่างอื่นใช่ค่ะเหมือนกันหมด
อืม ทุกวงการ อืม เคยท้อไหมวะเคยท้อไหมเข้ามาแล้วเคยท้อไหม
แน่นอนค่ะ
เหรอทำไมฮะท้อเพราะเพราะท้อเรื่องอะไร
คือ เอ่อก็มีทั้งแบบว่าส่งแคสงานไปเยอะมากค่ะบางทีมันก็ไม่ได้เหมือนที่หวังไว้
อืม อืมโอ้อย่าเพิ่งท้อคนเราเดี๋ยวนี้นะเขา มันไม่ได้เน้นเรื่องความสวยความความหล่อเขาเน้นเรื่องความสามารถแล้วก็ character signature เราเรามีเอกลักษณ์นะถ้าเรามีความสามารถเราสามารถที่จะเด่นดังได้อย่างเพื่อนครูสีตางเห็นไหมหน้าอย่างก็ตะลิ่งพังแต่จริงๆอยากให้เป็นหน้าเดิมไปทำทำไมอยากจะงงกับนางคือตุ๊กกี้เห็นไหมหน้าต้องอย่างนั้น เราก็สวยใน แบบฉบับของเราเราก็มี character ของเรานะตรงนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าพูดตรงๆอืม ต่อไปเราอยากจะสวยเราก็บินไปเกาหลีได้อยากจะทำอะไรก็ไปได้บอกคุณพ่อคุณแม่เก็บเงินไว้นะฮะตรงนี้อ่ะก่อนหน่อยแล้วรู้สึกยังไงกับวัยรุ่นสมัยนี้ที่บางเรื่อง เก่งแต่ใช้ความเก่งในทางที่ผิด
เออจริงๆมันก็สำหรับหนูมันเป็นสิทธิ์ของเขาอะค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าก็ต้องคิดนิดนึง
อืม
เราก็ไปก้าวก่ายอะไร
กับรายการโอ๊บ The Change นะครับกับพิธีกรรับเชิญอุ๊บวิริยะศรีมณีเด้ง <laughs> คนสวยประจำรายการสงสัยฉันต้องเป็นพิธีกรรับเชิญของรายการดอกงกันนะฮะอ่ะวันนี้เราพบกับสาวสวยหุ่นดีมากลูกครึ่งนะครับน้องเอมี่นะครับอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับว่ามาจากไหนยังไง
สวัสดี สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะ ศิรดา เอมี่ฮองซัมค่ะ อายุ สิบหก ปีค่ะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรค่ะ
ครับเรียนที่ไหนครับ
อ่า ตอนนี้เรียน homeschool อยู่ค่ะกะจะไปเมืองนอกปีหน้า ก็เรียน homeschool ไว้ก่อน
เป็นลูกครึ่งอะไรครับ
ไทยอังกฤษค่ะ พ่อเป็นลอนดอนค่ะ
เหรอภาษาเป๊ะไหม
ก็ได้ค่ะพูดกับคนอังกฤษรู้เรื่องค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะแนะนำเป็นภาษาอังกฤษหน่อยอ่ะแนะนำหน่อยตัวเองอ่ะเอาเลย
So hi, my name is Amy Sirada Amy Honsum. I'm from Thailand, Bangkok, and I'm five seven, five seven feet tall. Thank you.
โอ้ว้าวสพูดดีมากเลยเก่งมากๆนะครับอย่างนี้ โอ้สุหุ่นดีด้วยอะไรดีด้วยนะครับมีพี่น้องกี่คนเนี่ย
ลูกคนเดียวค่ะ
ลูกโทนเลยนี่คุณพ่อคุณแม่ห่วงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่เท่าไหร่ค่ะ เลี้ยงปล่อยค่ะ
เลี้ยงปล่อยปล่อยเกาะปล่อยห้าง
ใช่ อ่าจริงๆจริงๆหนูเกิดที่เกาะนะ
ปล่อยวัด เหรอครับแล้ว
ใช่เป็นเด็กเกาะตัวดำๆเลย
เกาะไหน
เกาะสมุยค่ะ
เหรอนี่มาจากสมุยเหรอคะ
อ่าหนู
มาจากไหน
หนูย้ายทุกตลอดอ่ะหนูย้ายอยู่ไม่เป็นที่อะค่ะ
เหรอแล้วแล้วแล้วคุณพ่อตอนนี้อยู่ไหน
ใช่ ตอนนี้คุณพ่อสอนที่ต่างประเทศค่ะเป็นครู
อืม เหรอฮะก็อยู่กับคุณแม่
ใช่ ใช่
แล้วก็บินมาเจอกัน
ใช่ค่ะ ถ้าโควิดหมดก็จะมา
อ่ะโอเคนี่ย้อนอดีตหน่อยแล้วได้ข่าวว่าเคยประกวดเวทีของครูอุ๊บ Top Model Thailand นะตอนนั้นก็อายุเท่าไหร่สิบเอ็ดใช่ไหม
ตอนนั้นสิบเอ็ดค่ะปห้า
เออแล้วทำไมไม่มาหาครูถ้ามาหาครูก็ได้ตำแหน่งพิเศษแล้วตอนนั้นไม่รู้จักกันใช่ไหม
ใช่
เหรอทำไมไม่มาหาไม่เป็นไรตรงนี้ เป็นโตขึ้นหุ่นดีด้วยยังบอกเลยโอ้โหเห็นบอกจะไปเมืองนอกปีหน้า
ใช่ค่ะ จะไปเรียนจนจบม หก ที่นู่นแล้วกลับมาเรียนที่ไทยต่อค่ะ
เออแล้วประกวด
อ่า ก็
Universe Thailand
ตอนนี้ดูยังโมเดลไว้อยู่ค่ะ
Young Model Young Model ช่องเจ็ดป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับประกวดเมื่อไหร่เอ่ย
อืมน่าจะรอเขาเปิดรับสมัครแล้วก็ไปเลย
อืมใช่ใช่ครับครับโอเคอ่ะสำหรับงานในวงการบันเทิงที่เอมี่อยากจะทำคืออะไรครับ
งานในวงการบันเทิงตอนนี้หนูชอบก็คือหนูชอบเดินแบบชอบใส่ชุดสวยๆเดินเฉิดฉาย
อืมใส่ส้นสูง
ใช่แต่จริงๆแสดงได้ร้องเพลงได้เต้นได้หมดเล้ย
acting ได ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับมีไอดอลใครเป็นฮะในไอดอลหนู
ใช่ค่ะ หนูชอบหญิงรัฐาเขาเลยไปฮอลลีวูด
เหรอ
ใช่
ในลิซ่าเหรอเรื่องไงกับลิซ่า
ลิซ่าก็ชอบเขาเก่งใช่
เออเนาะโอเคโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะแล้วอ่าเรื่องเรียนเป็นยังไง
อ่าตอนนี้หนูไม่ค่อยชอบวิทย์คณิตค่ะหนูแบบไม่ชอบแต่ก็ถ้าให้หนูเรียนก็พอได้แบบ
อืม
หนูชอบเชิงทฤษปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีหนูไม่ชอบทฤษฎีนั่งเฉยๆหนูเป็นคน hyper
เหรอครับ
ใช่
นอกจากนี้แล้ว งานอดิเรกทำอะไรคะนอกจากที่จะอ่าที่บอกว่าชอบเดินแบบชอบนู่นชอบนั่นทำนี่หนูชอบอะไรอีกชอบทำอะไรอีก
หนู ชอบเล่นบาสเกตบอลค่ะเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยกีฬา extreme หนูชอบไปเที่ยวผาดโผนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับอ่ารู้สึกยังไงกับงานในวงการบันเทิงบ้านเรา
ใช่ อืมหนูรู้สึกว่ามันท้าทายมันได้เปลี่ยนแบบเหมือน